เจ้ายอมเสียสละร่างกายของตัวเอง ตกลงแล้วเจ้ามีเป้าหมายอะไรกันแน่ ข้า ข้าไม่รู้ว่าท่านกำลังพูดเรื่องอะไร นี่คือลูกปัดหยกม่วง แสงสลัวสีม่วงนั้นคือสัญลักษณ์ของการแยกวิญญาณและร่างกาย ข้าได้ใช้พลังงานภายในในการตรวจสอบวิญญาณของเจ้า หากเจ้ายังไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง ภายในสามวันนี้ วิญญาณของเจ้าจะออกจากร่างกาย และร่างกายของเจ้าจะกลายเป็นหมอกควันและหายไปอย่างไร้ร่องรอย พ่อจ๋าช่วยหนูด้วย แม่งจางตลกไอ้สัส ข้าจะไม่ปิดบังท่านแล้ว ข้านั้นมาจากอีกโลกหนึ่ง ข้าเป็นคนที่มีจิตใจดี นิสัยร่าเริง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ในแต่ละวันนั้นข้าเป็นคนดี และทำแต่เรื่องดีๆ ในวันที่ไม่มีอะไรทำ ข้าก็จะไปช่วยคนเฒ่าคนแก่ข้ามถนน <laughs> โอ้โหแม่งตอแหลจัด ใครจะไปรู้ว่าจู่ๆจะมีรถยนต์พุ่งเข้ามาชนคุณยาย <laughs> เพื่อที่จะช่วยคุณยาย แล้วข้าก็เลยถูกรถชนแทน พ่อข้าพอข้าลืมตาตื่นขึ้นมา ข้าก็มาปรากฏตัวอยู่ที่นี่แล้ว จากนั้นข้าก็ยังคงงุนงง จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เซียนจุนท่านเป็นคนดีถึงขนาดนี้คงจะไม่ปล่อยให้ข้าอยู่ในที่นั่งลำบากทั้งๆที่เห็นอยู่คาตาหรอกใช่ไหม ข้าโกหกนะ ไอ้สัส <laughs> โอ้ยพูดตั้งนาน หน้าตาแม่งตกใจจัดเลยอะ งง วิญญาณน่ะยึดติดกับร่างกาย ไม่มีวิธีไหนที่จะเอาวิญญาณออกจากร่างกายเจ้าได้หรอก นอกจากนั้น นอกจากเจ้าจะมาจากโลกอื่นแล้ว เจ้ายังเจ้าก็ยังไม่เคยได้รับการฝึกฝนเลยด้วยซ้ำ และไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับวิญญาณเซียน ช็อกหนักมากจ้า แบบเออเลยตอนนี้แบบน่าจะเออแดกอะ ข้าเดาว่าเรื่องมันคงจะเกิดเพราะเซียน ข้าเดาว่าเรื่องมันคงจะเกิดเพราะเสี่ยวอี ตัวจริงเข้ามาอยู่ในเรือนนี้และคงใช้พลังบางอย่างจนทำให้วิญญาณของตัวเองหลุดลอยออกไป จากนั้นเจ้าก็เลยใช้ร่างของนาง ถ้าถ้าอย่างนั้นท่านเซียนจุน ข้าไปได้แล้วใช่ไหม แล้วแต่เจ้า หมายเหตุ อันนี้อ่านเองนะครับ ภูเขาจะยังคงเป็นสีเขียวอยู่คงเดิม น้ำสีทะเลจะยังคงไหล ต่อไปก็ไม่ต้องพบเจอกันอีก แต่งตัวเสร็จในทันที แต่ว่า ร่างกายของเจ้ามีพลังไฟของข้าอยู่ ถ้าหากไม่ชำระล้างมันละก็ เจ้าก็จะระเบิดและตายในทันทีและตายในที่สุด พ่อจ๋า เรื่องสำคัญขนาดนี้ต่อไปก็จะ ก็ต้องบอกกันตั้งแต่แรกสิจ๊ะ โอ้โห หน้าตา ดูหน้าตาเนาะ อีสัตว์ โอ้ อย่างชอบเลย สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะข้ากำลังจะกำจัดปีศาจในจิตใจ แต่เปลวไฟนั่นถูกถ่ายโอนผิด เปลวไฟส่วนมากนั้นได้เข้าไปในร่างของเจ้าแล้ว ถ้าหากเจ้าไม่ได้รับการฝึกฝนละก็ มันคงจะยากที่จะชำระล้าง แล้วข้าจะต้องทำยังไง มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้น ฝึกฝนทั้งสองรูปแบบ